Toyota Hilux Revo ปี 2026 มาถึงในฐานะวิวัฒนาการของกระบะขนาดกลางจากโตโยต้าที่ผสมผสานความแข็งแกร่งในการใช้งานจริงเข้ากับความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างลงตัว ภายนอกของรุ่นใหม่นี้มีการออกแบบที่โดดเด่นและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นเส้นไฟหน้าเลดที่เพรียวบางลวดลายตัวถังที่แข็งแรงและซุ้มล้อที่ดูกล้ามขึ้นมอบภาพลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังและความพร้อมทั้งในเมืองและนอกเส้นทาง รูปลักษณ์โดยรวมได้รับแรงบันดาลใจจากแนวทางการออกแบบใหม่ของโตโยต้าทำให้ Hilux Revo รุ่นนี้ดูบึกบึนและทันสมัยกว่าที่เคย ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าคงเลือกใช้ขุมพลังดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทนทานและทรงพลัง โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตร 4 สูบ 1 GDFTV ที่ให้กำลังประมาณ 201 แรงม้าและแรงบิดสูงอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งบนถนนทั่วไปและในสภาพทางสมบุกสมบัน เครื่องยนต์รุ่นนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบเพราะสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน รุ่นย่อยบางตลาดยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรให้เลือกโดยสามารถเลือกได้ทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ซึ่งแต่ละระบบได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับเชื้อเพลิงและกฎระเบียบท้องถิ่น ในส่วนของโครงสร้างและระบบขับเคลื่อน โตโยต้ายังคงรักษาความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของไฮลักซ์ด้วยแชสซีแบบขั้นบันไดและเพลาหลังแข็งที่ให้ความทนทานในการบรรทุกและการขับขี่บนเส้นทางครุขระ อย่างไรก็ตามช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลบนถนนปกติ ในขณะที่ยังคงความสามารถในการลุยเหมือนเดิม รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะมาพร้อมระบบเลือกโหมด 4x4 พร้อมเกียร์ต่ำและระบบควบคุมแรงฉุด รวมถึงโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ในรุ่นท็อป เพื่อให้ตอบสนองทั้งการทำงานหนักและการขับขี่เพื่อความเพลิดเพลิน ห้องโดยสารของ Hilux Revo 2026 ได้รับการยกระดับให้หรูหราและสะดวกสบายมากกว่ารุ่นก่อน วัสดุภายในเป็นแบบสัมผัสนุ่มเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีขึ้น พร้อมงานประกอบที่ประณีตหน้าจออินโฟเทนเมนต์มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และบางตลาดอาจมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับตำแหน่งการใช้งานของสวิตช์ การเก็บเสียงและระบบกันสั่นสะเทือนทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายมากขึ้น รุ่นสูงสุดยังมาพร้อมหนังแท้ระบบไฟแอมเบียนและเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติแบบหลายโซน ทำให้ภายในเทียบเท่ารถ SUV ระดับกลาง ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ในหลายรุ่นย่อย โดยมีเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและไฟสูงอัตโนมัติรุ่นสูงสุดจะมีระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนการจราจรด้านหลังและกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการถอยจอด ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Hilux Revo แข่งขันได้กับคู่แข่งที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกันมากขึ้น รุ่นย่อยของ Hilux Revo 2026 มีให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่แตกต่างกัน ตั้งแต่รุ่นที่ออกแบบเพื่อการทำงานหนักไปจนถึงรุ่นหรูหราสำหรับผู้ใช้ในเมือง รุ่นแต่งพิเศษสายลุยอย่างแรลลี่จะมีอุปกรณ์เสริมเช่นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถยางออฟโรดและกันชนเสริมส่วนรุ่น V Edition จะเน้นความหรูหราและดีไซน์ทันสมัย มีล้อขนาดใหญ่และภายในพรีเมียม นอกจากนี้โตโยต้ายังออกแบบรุ่นพิเศษเฉพาะภูมิภาค เช่นรุ่นฉลองเทศกาลหรือตลาดเฉพาะเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละพื้นที่ ความอเนกประสงค์ยังคงเป็นจุดเด่นของ Hilux Revo รุ่นนี้รุ่น 2 ตอนมีพื้นที่เบาะหลังที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ส่วนกระบะท้ายมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับงานบรรทุกหนัก เช่นพาเลตมาตรฐานหรือการใช้งานในเชิงพาณิชย์ความสามารถในการบรรทุกและลากจูงยังคงอยู่ในระดับสูงตามมาตรฐานของโตโยต้าพร้อมอุปกรณ์เสริมจากโรงงานเช่นชุดลากจูงฝาครอบกระบะราวหลังคาและวิน ระบบช่วงล่างในรุ่นออฟโรดยังมีระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเพื่อให้มุมไต่และมุมจากดีขึ้นสำหรับการลุยทางสมบุกสมบัน สมรรถนะการขับขี่ของ Hilux Revo 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความสบายบนถนนทั่วไป พวงมาลัยได้รับการปรับให้ตอบสนองไวขึ้น ช่วงล่างทำงานได้ดีบนถนนขรุขระ และเครื่องยนต์ดีเซลให้แรงบิดต่อเนื่อง ช่วยให้การลากจูงและการขับขึ้นทางลาดชันทำได้ง่ายขึ้น เกียร์อัตโนมัติปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและเหมาะสมกับแรงบิดสูงสุด ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังอยู่ในระดับดีเมื่อเทียบกับรถกระบะขนาดกลาง แม้ว่าในโหมดการใช้งานหนักจะกินน้ำมันมากขึ้นตามธรรมชาติ โตโยต้าเน้นความคงทนและการบำรุงรักษาง่ายมากกว่าการเน้นความแรงสุดขีด ในตลาดปี 2026 การแข่งขันในกลุ่มกระบะขนาดกลางเข้มข้นมาก คู่แข่งสำคัญอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max และ Mitsubishi Triton ต่างพัฒนาเทคโนโลยีและความหรูหราให้ทัดเทียม โตโยต้ามีจุดแข็งในเรื่องเครือข่ายบริการที่ครอบคลุม ความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ และราคาขายต่อที่สูงทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับทั้งผู้ใช้เชิงพาณิชย์และผู้ใช้ส่วนบุคคล ผู้ที่ให้ความสำคัญกับความทนทานและการบำรุงรักษาง่ายยังคงเลือกไฮลักซ์เป็นหลักแม้คู่แข่งจะมีห้องโดยสารที่หรูหรากว่า แต่โตโยต้ายังคงตอบโจทย์ด้วยความสมดุลและความเชื่อมั่นในระยะยาว ในด้านการเป็นเจ้าของ Hilux Revo 2026 ถือว่ามีต้นทุนการดูแลที่เหมาะสมสำหรับกระบะดีเซลระดับนี้ ศูนย์บริการและอะไหล่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาค การรับประกันและแพ็กเกจบำรุงรักษาขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ โดยบางตลาดอาจมาพร้อมการรับประกันขยายเวลาหรือบริการหลังการขายพิเศษ ผู้ใช้เชิงพาณิชย์มักพิจารณาจากต้นทุนตลอดอายุการใช้งานและเวลาหยุดซ่อม ส่วนผู้ใช้ทั่วไปจะพิจารณาจากอุปกรณ์มาตรฐาน ความสบายและเทคโนโลยีที่ได้รับในแต่ละรุ่นย่อย โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Revo 2026 คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสูตรสำเร็จที่ Toyota ใช้มาอย่างยาวนาน มันผสมผสานความแข็งแกร่งความทนทานและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ดีไซน์ทันสมัยขึ้นภายในหรูขึ้น และเทคโนโลยีปลอดภัยครบครันแต่ยังคงไว้ซึ่งหัวใจของความเชื่อถือได้และสมรรถนะที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ใครที่มองหารถกระบะที่ใช้ได้ทั้งงานหนักและการเดินทางสบาย Hilux Revo รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตลาดทุกมิติ